สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปบอกถึงสถานที่นะครับตั้งร้านน้ำผลไม้สกัด 100% อาจารย์บอย หรือว่าเป็นร้านของผมเองนะครับว่าตอนนี้นะครับเรามี 1 สาขาอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก และสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดู location ร้านกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านนะครับ ของน้ำผลไม้สกัด 100%อาจารย์บอยนะครับนี่เป็นร้าน น้ำผลไม้นะครับ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับนะฮะเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะฮะดูนะฮะว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เต็มตู้เลยนะครับ จัดแต่งอย่างสวยงามครับ แล้วก็มีเมนูพิเศษด้วยตอนนี้นะครับ ในยุคของ โควิดกำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีน้ำนะครับกระชายขาวผสมน้ำผึ้งมะนาวนะครับ นี่ทำเป็นรูปแบบขวดนะครับ บรรจุเป็นขวดแบบนี้นะครับ นี่มีโปรโมชั่น 3 ขวด100ด้วยนะครับ นี่คือบริเวณหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ในตลาดนะครับ นะฮะอยู่ในตลาดที่อยู่ริมข้างทางนะครับ ถนนบรมไตรซอย 29 นะครับ นี่นะฮะถนนบรมไตรซอย 29 หรือว่าซอย ร้านอาหารสหายโฟกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ หรือว่า หลายๆคนนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกก็จะคุ้นเคยในเส้น ถนนคนเดินไปแมคโครนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะไปแมคโครนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามร้านผมเนี่ยก็จะเป็นบริษัททีบอร์ดแบนนะครับ นี่สาขาบรมไตรนะครับ นี่ครับ ตรงกันข้ามเลยครับ ตรงข้ามร้านเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับร้าน นะครับ ส่วนถนนทั้งฝั่งนี้นะครับ ถ้าตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอถนนคนเดินแล้วก็เข้าในเมืองนะครับ พิษณุโลก ไปทะลุตรง เส้น หอนาฬิกาพิษณุโลกนะครับ เส้นนี้นะครับนะตรงยาวมาเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าไปทางเส้นนี้ก็จะไปผ่านแมคโครนะครับแมคโครใหญ่สาขา พิษณุโลกนะครับ และข้างร้านผมก็จะมีร้านราดหน้าผัดซีอิ๊วนะครับ โกตาราดหน้านะครับ เป็นร้าน ราดหน้าผัดซีอิ๊วชื่อดังนะครับ เจ้าแรก ๆ ของจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ ขายมายาวนานกว่า 40 50 ปีนะครับ นี่อร่อยมากนะครับ นี่ก็มีลูกค้าเข้ามานะครับ แล้วก็ฝั่งอีกด้านหนึ่งของข้างๆร้านผมก็จะเป็นร้าน โกชาเจ๊ไก่อาหารตามสั่งอิ่มอร่อยชัวร์นะครับ นี่ นะครับก็ เป็นร้านนะครับ ชื่อว่าร้านครัวข้าวหอมโกชาเจ๊ไก่นะครับ อิ่มอร่อยชัวร์นะครับ นะสั่งทานได้รับทำข้าวกล่องโต๊ะจีนรับหมดเลยนะครับ นี่เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้พอดีเลย นะครับ นี่นะครับเจ๊ไก่นะครับ อร่อยชัวร์นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ลูกค้าจะเยอะมากในช่วงเย็นนะครับ มาเลยครับมีหมดเลยครับพิซซ่านะครับ นะเนี่ยเป็นตลาดนะครับ อยู่ติดริมถนนเลยนะครับ จอดรถสะดวกครับ จอดรถหน้าร้านแล้วก็เดินลงมาสะดวกซื้อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านน้ำผลไม้สกัด 100%อาจารย์บอยนะครับทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับ location ร้านน้ำผลไม้สกัด 100%อาจารย์บอยนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ เราเปิดให้บริการนะครับในเวลาตั้งแต่เที่ยงนะครับ จนถึง2ทุ่มครึ่งของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ยกเว้นหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับนะย้ำอีกทีนะครับ เราเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง2ทุ่มครึ่งนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับ จันทร์ถึงศุกร์มาชัวร์แน่นอนนะครับนะฮะก็เจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับอย่าลืมใส่หน้ากากปิดแมสมานะครับ ให้บริการทุกท่าน ได้รสสดชื่นกันได้ทุกแก้วแน่นอนครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ